อันนี้จะเป็นเหวเลยนะตรงเนี้ย
โอ้สะพานที่สูงนั่นน่ะ
หรือเปล่าบอกกุ้ง
บ่อกุ้งครับครับ
ว้า
ตัวนั้นไซส์ใหญ่จัม
ว
โอ้ไซส์ใหญ่
โบ้
อ้าเดี๋ยว
ครับโอ้
มาเลยจ้า
ได้บริการนะตรงเนี้ยครับโอ้โว้โว้โว้
ดูดิ หอมหอม
ครับตอนนี้เราก็จะเข้าสู่แดนอีสานกันแล้วนะครับเปิดประตูสู่อีสานนะครับโอ้โห องค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ อ่ะสู่แดนอีสานกันเถอะ พร้อมกับรถคู่ใจและครัวคุณเอี้ยงเนาะพร้อมลุยไหมเจ้า
เจ้าพร้อมลุยเจ้าตรงตรงนี้เป็นจุดชมวิวข้างหน้าเนาะ
ครับ ว่าไงนะครับ
ข้างหน้าจะเป็นจุดชมวิวนะเราจะแวะแป๊บนึง
อ๋อโอเคจัดไปครับอ่ะ เปิดประตูสู่อีสานแล้วนะครับ โอ้โห ครับ อีกครั้งหนึ่งที่ได้ไปเยือนแดนอีสานนะครับเป็นไงบ้างเอ่ย
ค่ะก็
ครับ
มาหน้าฝนก็จะบรรยากาศดีเขียวๆแบบนี้เลยเนาะ
ใช่
ฝนตกบ้างหยุดบ้างแล้วเกาะตรงนี้ก็เป็นถนนที่ยาวไปนู่น
ครับ
ที่จะทะลุอ่า ทะลุขอนแก่นเนาะจะเป็นเส้นทางสู่แดนอีสานเด้อพี่น้องทั้งหลาย แล้วก็ตรงนี้จะเป็นถนนที่ยาวเลียบเขาไปเลยนะคะสังเกตเขาก่อสร้างนะพี่
ครับ
อันนี้จะเป็นเหวเลยนะตรงเนี้ย
โอ้สะพานที่สูงนั่นน่ะ
เหวลงไปแล้วก็เปิ้นสร้างขึ้นมาแล้วก็เหมือนถนนลอยฟ้า
ครับ เดี๋ยวเราจะผ่านจุดนี้นะ
ค่ะ
ครับ ไปเดินทางต่อ สะพานพ่อขุนผาเมือง ของขายข้างทางมีอะไรเอ่ยเห็ด
ของป่า เห็ดหอมเห็ดลม
<laughs> เห็ดอะไรครับเนี่ย
ใครครับ
เห็ดอะไรครับ
เห็ดไข่ครับ
อ๋อเห็ดไข่
ที่นี่เรียกเห็ดไข่
อ๋อครับผมครับ
บ้านเราเอิ้นเห็ดลมเห็ดลมเห็ดลม
<laughs> ครับ เห็ดไข่ อ๋อ
หรือเห็ดหอมเนาะบนดอยเขาเห็ดหอมเลยมีสุดทาง
โอ้โห นี่คือผาแดงนะค่รับ
นี
อุทยาน ธรณีเพชรบูรณ์
ผาแดงสวยมาก หาเห็ด
เห็ดที่เรียกว่าเห็ดไข่เนาะ
เห็ดถอบตรงนี้
ครับ
<laughs>
<laughs>
สุดทางเลยนะจ๊ะ
ก็จะห้อยเป็นซุ้มๆเล็กๆนะครับ ตามรายทางนะครับ
เขาเรียกเห็ด ใครวะ
เอาเห็ดอะไร
เห็ดลม
สวัสดีคร
คะ
บ้านัเรา
บ
นี่เห็ดไข่
นี่เอง
เห็ดไข่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ทางเหนือเรียกเห็ดลม
ค่ะ
<laughs> อันเดียวกันใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อครับผมครับ
ถุงละร้อยค่ะ
ถุงละร้อยค่ะ
ถุงละร้อยเนาะเข้าสู่จังหวัดกาฬสินธุ์สวัสดีกับช่อง Beerทริปนะครับตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับพอดีว่าเห็นข้างทางมีกุ้งสดขายนะครับซึ่งเราก็อยากจะกินกุ้งสดมากๆเลยเดี๋ยวมาลองดูว่าเขาจะทำให้กินหรือเปล่าเนาะทักทายคุณเอี้ยงสวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้าเจ้าแล้วก็เราเมื่อวานเราเล็งนะเนาะร้านกุ้งสดข้างทางเลยนะ
ครับ
บ้านๆเลยเดี๋ยวมาดูว่าตรงไหนมาเขาเผาให้เราได้พองนะไปทิพย์
ใช่
ถ้าร้านไหนเผาได้ทำอาหารได้เราแวะเลยนะคะ
แวะกินเลยเพราะอยากกินมากเนาะตั้งแต่เมื่อวานล่ะก็ค่ำคืนที่ผ่านมาเราก็นอนกันที่นี่เนาะครับ
นอนกันที่นี่เลย
ฝนตกวันนี้ครับ
เดี๋ยววันนี้จะพาเลาะเขื่อนลำปาวไปหาที่พักสวยๆ
มืดฟ้ามัวฝน นะครับ อืม จัดไป
อาหารอร่อยอร่อย
โอ้โห
และตอนนี้วิวงามงามเลยนะ
นี่ก็ฤดูฝนเขียวขจีนะครับนี่ชาวบ้านกำลังเตรียมหน้าดินนะครับ
แล้วก็มีนี่บ่อกุ้ง
มีบ่อกุ้งข้างทางนะครับแล้วก็ได้บริการมากเลยเนาะ
บ้านๆเลย แล้ว
ครับนี่ขายกุ้งสดนะ
ตรงนี้ ตรงนี้เป็นนอกเมืองของจังตัวจังหวัดนะเป็นนอกเมือง
ครับ นี่โอ้ได้ฟิลสุดๆนะครับเป็นหนองน้ำแบบนี้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวมาทักทายคนขายกันก่อนว่าเขาจะทำให้กินไหมหรือว่าต้องซื้อเป็นตัวสดๆไปนะ
โอ้อันนี้กุ้งหรือเปล่าบ่อกุ้ง
อืม บ่อกุ้งครับ
ไม่มีเผาแน่เลยคุณลุงขายกุ้งสด
อ่ะเดี๋ยวมาทักทายกันก่อนนะ
กุ้งตัวเป็นๆตัวโต
ว้าว ตัวเป็นๆตัวโตๆสวัสดีครับ
อ่า
อ่าซื้อกุ้งสดนี่รับเผาด้วยไหมครับ
ไม่ได้เผา
ๆไม่เผา
อ๋อไม่ได้เผาเนาะ
อ่า
ร้านข้างหน้ามั้งเนาะ
อ๋อ
ได้ครับ
แม่
อ๋อข้างหน้านู่นเหรอครับ
แต่หนูขอดูกุ้งหน่อยได้ไหมคะ
ไปข้างหน้าโค้งปะ
โอ
ฝั่งไห้นแต่สีฝั่งซ้ายนี่แหละนะ
นี่แหละครับ
ครับ อ่ะมาดูกุ้งโอ้นี่ไงใส่ออกซิเจน
เบอร์นี้เลย โอ้คุณลุง มีหลายไซส์ใช่ไหมคะ
กุ้งสดๆเป็นๆเลยนะครับ
โลจะบาทโลกี่
นี่สองอันแรกสามร้อยห้าสิบอันนี้สามร้อยแปดสิบ
สามร้อยห้าสิบก็ Beerทริป
โลละสามร้อยห้าสิบบาท
เป็นเป็นจริง
ครับว้าว
นี่สามร้อยแปดสิบ
สดๆเลย
สามร้อยแปดสิบใหญ่ๆหน่อย
ครับ นี่สี่ร้อย
ครับ
จับยากไหมคะจับขึ้นมายากไหมอ๋อ
เออตักตัก
ตักเอา
ครับใช้วิธีตักเอานะครับ
อ่า
โอ
แล้วก็บ่ออยู่ข้างล่างนู่นนะครับนะคุณลุงว่าเป็นตมเป็นโคลนเนาะครับ
้ บ่อพักเฉยๆ
อ่า
อ่ะเสียดายนะพอดีเราอยากได้สดๆแล้วก็ย่างให้เขาให้
นี่ ร้านคุณลุงเบอร์นี้เลย
ฟรีน้ำจิ้มนะโอ้โห
แถวนี้เขาเรียกอะไรคะที่นี่
นี่ตลาด
ตลาด
ย่างย่างตลาดย่างตลาดครับ
ย่างตลาด
ย่างตลาดย่างตลาด
ย่างตลาด
อืม
ยางตลาด
ย่างตลาด
อ๋อย่างตราดย่างย่างตลาดอ๋อโอเค
เรือยางตลาด
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
แล้วว่าจะก่อไฟให้หนูเผาโชว์ไหม
<laughs> เลยมาก็จะมีบ่อกุ้งตามรายทางนะครับครับมีหลายร้านนะแต่ไม่แน่ใจว่าร้านไหนจะเผาให้เราได้นะครับนู่นมีเป็นกระชังเลยนะครับโอ้ อ๋อมีปลานิลสดด้วยเนี่ยร้านนี้ครับ โอ้ บรรยากาศมากเลยสวัสดีครับ
ดีค่ะคุณยาย
โอ้
ยาย
แวะดูได้ไหมครับเนี่ย
อะไรคะ
แวะแวะดูก่อนได้ไหมครับเนี่ย
ได
ที่นี่ถ้าเกิดอุดหนุนนี่เผาให้ไหมครับเผากุ้งให้ไหม
้ วันนี้แก๊สหมดเออฝนตก
เออแกนหมด โอ
แต่หนูมีแก๊สมา
้
ธรรมดาทำให้ค่ะ
ยาย
อ๋อธรรมดาทำให้เหรอ
ได้แต่วันนี้ฝนตกเพิ่งหยุดแต่กี้นี่เอง
หนูมีแก๊ส
อืมถ้าถ้ามีแก๊สมานี่
ยายเผาให้ไหม
ทำให้เหมือนเดิม
เย
ทำให้ได้
้
ได้ทำได้
อ๋อโอเคงั้นงั้นเดี๋ยวจอดรถก่อนครับอ่ะขอบคุณครับนะจอดรถก่อนจอดรถก่อน
จ้า
อ๋อ
มาดูกุ้งดีกว่า
คุณยายบอกว่าวันนี้ฝนตกไม่ได้สั่งอะไรเลย
ใช่มันตกเพิ่งหยุดแต่กี้เนี่ย
ก็เลยมีแต่กุ้ง
โอ
ธรร้มดาก็ขายเต็มร้านหมดนั่นแหละ
อ่า
อืมปกตินี่ถ้าขายนี่ขายอะไรบ้างครับ
มีกุ้งเผาปลาเผา
อ๋อกุ้งเผาปลาเผาปลานิล
ใช่อาหารตามสั่ง
อาหารตามสั่งก็ทำด้วย
ใช่ แต่วันนี้ฝนตกเพิ่งหยุดไปตะกี้เนี่ย
โล ครับ
เลยไม่สั่งของเข้าสักอย่างเลย
แต่หนูให้เผากุ้งได้เนาะ
อ๋อ
ได้
ไป
กุ้งนั่นเป็นอบนะ กุ้งนั่นทำเป็นอบ
ครับ
ค่ะ
อ่าทำเป็นอบสุก
อืม
อบอบสุกได้
อบสุกได้นะ
ใช่
จัดไป
จัดไปครับ
ได้
อ่ะ
มีหลายราคา
พอดีอยากกินตั้งแต่เมื่อวานละพอดีมันมืดค่ำก็เลยเข้าไปที่พักกันก่อน
เมื่อวาน
วันนี้ฝนตกก็เลยไม่สั่งอะไรเข้าเลย
อู้
อ๋อครับ
เมื่อวานหนูมาข้ามค่ะหนูผ่านที่ร้านแล้ว
ครับ
อะไรนะคะ
แกอันนี้สามร้อยแปดสิบอันนั้นสี่ร้อยยี่สิบป่ะ
ครับ
ใช่ไซส์ใหญ่จัมโบ้
ว้าวใหญ่เหมือนกันเนี่ย
โอ้โหนี่นี่ครับ
ตัวนั้นไซส์ใหญ่จัม
ว้าว
โอ้ไซส์ใหญ่
โบ้ เอาละ
ดูที่ไซส์นะ
ไปอย่างเงี้ยแม่
เอากับแม่เหรียญไปซื้อ
ครับ
พี่
เรียนไหนให้หนู
ว้าว
ไปบ่มีผู้เผาสมบัติ
ครับ
สูงๆหน่อยได้ไหมคะว้าวนี่ไง
ให้
โอ้
เอาสามร้อยแปดนี่ก็ได้ยาย
ครับ ครับ
เนียน
สามร้อยแปดสิบนี่เนาะ
ได้ได้ได้
นี่มาดูใกล้ๆเนาะ
นี่ดูดูใกล้ดูใกล้ครับ
ว้า
สวยทุกตัวสวยทุกตัว
ว
อืม
ก็ไซส์จิ๋วเอาขนาดกลางก็ได้ค่ะ
ครับ
ตัวนี้เนาะ
เดี๋ยวหนูจะให้คุณยาย
ครับ
นึ่งเหรอคะหรืออะไร
อบ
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 เป็นอบ
แต่เรามีแก๊สพกมาให้เดี๋ยวคุณยายมีอุปกรณ์อบ
แล้วก็ฟรีน้ำจิ้มเลยนะน้ำจิ้มที่ก็เป็นน้ำจิ้มสามรสเนาะ
จัด
น้ำจิ้มรสเดียว
ฮะ
อ่ะน้ำจิ้มรสเดียว
รสเดียวน้ำจิ้มรสเดียว
อ๋อน้ำจิ้มรสเดียว
รสเดียวรสอะไร
รสรสสมุนไพร
สมุนไพร
อ๋อได้ได้ได้อ่ะ
ได้ค่ะนี่โลนึง
มาถึงท้องถิ่นก็ต้องกิน
หนึ่งกิโล
น้ำจิ้มท้องถิ่น
แล้วข้างล่างเป็นบ่อกุ้งเหรอคะ
ข้างล่างบ่อใหญ่ของเราจริงๆอยู่ท้ายเขื่อน
โอ
เหรอ
ตัวนี้เป็นที่พักขาย
้ เดี๋ยวจะไปเที่ยวเขื่อนเนี่ย
อ๋อ
จ้ะ
จะ
ครับ
อยู่หางเขื่อนคนละสี่สิบไร่เลี้ยงกุ้งอย่างเดียว
เจออยู่เนาะ
ครับ
คนละสี่สิบไร่ของเราเป็นกลุ่มธกส
เข้าไปเที่ยวได้เนาะ
อืม
ได้มันมีสถานที่ท่องเที่ยวอยู่
ครับ
แล้วก็ตรงนู้นก็มีร้านอาหารเยอะแยะแต่ราคาเขาจะสูง
อ๋อ
แต่ราคาเขา
อ่ะ
เลยไปแล้ว
จะสูง
ไปแล้วไปแล้วครับ ไปแล้ว
ว้าว
อ่ะชั่งกิโลก่อน
ว้าวสดๆเลยนะ
โอเคครับ
เดี๋ยวให้คุณยายทำเมนูอบ อบกุ้ง
ครับ
จากแก๊สของเรา ลอยไม่ถึงโลเลยค่ะ
ว้าวอีกหน่อยนึงครับ
น้อยนึง
อีกหน่อยนึง <laughs> น่าจะได้อีกสักตัวครับ
อันนี้จับมันจะดีดไหมคะ
ตัวสองตัวครับ
ต้องน็อกก่อนเนาะ
ครับ โลละสามร้อยแปดสิบบาทโอ้อยากกินครับ
ไม่เร่งนะใช่ไหม
อยากกินแต่เมื่อวานแล้วครับ
แต่ถ้าไม่รีบของเราปิกนิกมัน
รีบไม่รีบ
ไม่รีบครับไม่รีบครับ
ไม่รีบนั่งรอสักยี่สิบนาที
ได้
ได้ได้สบายมาก
ไม่ต้องเอาลงมาเพราะว่ามันมีแก๊สเล็กแต่ว่าต้องใช้เวลา
ได้
อ่า
โอเค
โอเคครับ
โอเคขอบคุณมากครับหนึ่งกิโลพอดีเลยสามร้อยแปดสิบบาทนะครับ
ค่ะ
ครับผม
โอ
ครับอ่ะอุดหนุนอุดหนุนเดี๋ยวให้คุณยายอบให้เราเนาะ
้
ครับ
ครับจัดไป
อันนี้กุ้งแม่น้ำเนาะ
ครับ
กุ้งแม่น้ำมี
กุ้งแม่น้ำ
กุ้งก้ามกราม
หลายไซส์
ครับ
กุ้งก้ามกราม
กุ้งก้ามกราม เป็นจังหวัดอีกจังหวัดหนึ่งที่เราไม่เคยแวะเลยนะวันนี้ขออนุญาตมา สัมผัสวิถีคนที่นี่เนาะครับ
ไป
จัดไปครับ
ยายจะอบให้เรา
อ่ะมาแล้ว
สุกกระเบิงประคองไปเด้อ
ได้เลยได้เลย
โอ้ ได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ของเราไม่แพงเพื่อ
กินไม่หมดกินหมดไหมเนี่ย
ถ้ากินไม่หมดก็ห่อไปกินที่ห้อง
แม่
ได้
คุณยายถ้าเราจับนี่มันจะดีดเราไหม
<laughs> ระวังนะระวังนะ
ระวังไอ้ตัวที่ไอ้กล้ามของมันนั่นแหละจะหนีบ
ระวัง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 อ่ะ
โอ้ยแก๊สไปไหนจังไม่ตีเพราะว่ามันเป็นแก๊สเล็กธรรมดามันเป็นแก๊สใหญ่ที่จะไปอบได้
ครับดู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 กล้ามดูกล้ามนะระวังระวัง
อ้าเดี๋ยว
ครับ นี่ ครับ อ่ะ พอดีผมผ่านไปผ่านมาอยากกินแต่เมื่อวานละ
จ้า
<laughs> น้ำลายไหลเลยครับ
เอาเอาลงหม้อแล้ว
อ๋อลงหม้อแล้วไปนู่นแล้วครับป่ะ
ทางนู้นก็ได้ค่ะ นอกน้ำแข็งก่อนนะคะ
จัดเลย
จัดเลยค่ะ
<laughs> คุณคุณยายจัดเลยโอเค แล้วก็เป็นวิถีชีวิตของกินนะครับนะครับ เป็นของกินนะเราก็
ของกิน
อยากกินจริงๆนะครับ
มาอุดหนุนได้คุณยายร้าน
ครับ
จ้า
อยู่แถวไหนคะนี่
จ้า
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรยางตราดเหรอครับ
สี่แยกยางตลาดจ้ะ
สี่แยกยางตลาด
ใช่แยกยาง
ครับ อยู่ใน จังหวัดกาฬสินธุ์เนาะ
เจ้า
ครับตื่นเต้นมากเลย
เป็นอำเป็นอำเภอที่อยู่นอกเมืองกาฬสินธุ์เนาะ
สี่แยกยางตลาดเป็นอยู่ข้างนอก
อืม
เป็นอยู่รอบนอกไม่ใช่ในตัวเมือง
แมนไม่ไม่ไม่
ปักหมุดมาถึงเลย
อืม
ตัวเมืองก็เข้าไปอีกสองกิโล
อ๋อ
อันนี้อยู่รอบข้างรอบนอก
แล้วแล้วอย่างเขื่อนลำปาวนี่ไปอีกไกลไหมครับ
ไปอีก
ไกลอยู่
ประมาณสี่โลห้าโล
สี่
สี่ห้าโลเองนะ
ใช่
วันนี้ว่าจะไปเที่ยว
แต่ว่าถ้าเข้าเขื่อนจริงๆก็ไกลเหมือนกัน
สี่สิบนาทีนี่
อ๋
อืม
ลอง search เมื่อกี้
อได้ได้ได้
อ่า
จ้า
ผมว่าจะไปเที่ยวหน่อยไม่เคยไปเที่ยวเลย
ไม่เคย
วันนี้ฝนตกไม่แน่นอน
สวยนะ
ไม่แน่นอนใช่ไหม
ไม่แน่นอนร้านค้าอาจจะปิดเพราะทุกที่มันตกหมดเลยวันนี้
ได้
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยว
ไม่เป็นไร
อ่า
พวกผมอาจจะซื้อเสบียงเข้าไปกินก็ได้
อ่า
ครับ
ค่ะ
ร้านค้าจะมีอยู่หรอกแต่ว่ามันจะมีน้อยมันไม่มันมันจะไม่เหมือนทุกวันเพราะว่าวันนี้ตกทั้งคืนทั้งวันเพิ่งหยุดไปแต่กี้เนี่ย
อืม อ๋อ ครับครับ
อันนี้ก็เพิ่งสาน้ำว่ะ
อ๋อแต่แต่หน้าฝนนี่มันดีอย่างมันสวยดีผมชอบมันชุ่มฉ่ำก็สวย
จ้า จ้า
จ้า
แต่ค้าขายจะไม่ค่อยมี
ใช่ค้าขายจะไม่ค่อยมี
อ่า ครับครับ
ร้านอาหารจะไม่ค่อยเยอะ
ได้เลย อ่ะเดี๋ยวรอ
แป๊บเดียว
ชิม
กุ้งอบ
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
กุ้งอบคุณยายนะครับนะ
อ่านี่เบอร์โทรคุณยาย
ครับ ครับอันนี้เบอร์โทรตามป้ายนี่เลยหรือเปล่าครับเนี่ย
ตามป้ายสีเขียวตรงนี้ตรงนี้โทรศัพท์ตกน้ำ
อ๋อ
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 ตรงสีเขียวตรงสีเขียวที่เขียนไว้ว่าแม่นงรัก
โทรศัพท์ตกน้ำมาป้ายสีเขียว
โอ้
อ๋อ
ข้างบนข้างบนข้างบนไม่เห็นหน้าคือข้างบน
อ๋อ อ๋อนี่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 
แม่นงรัก
ใช่สีเขียวตรงนั้นของลูกชาย
ครับ ป้ายนี้เลยนะครับ
อันนี้
โอ้
ครับผม
ของเขาเนี่ยไป
นี่เลย
ครับ
แป๊บซี่กุ้งสดนี่แหละครับ
จ้า
ได้ได้
คุณลุงวันนี้กุ้งอยู่ข้างล่างอ่ะ
ก็มาแวะที่ยางตลาดมาอุดหนุนก็ได้นะครับนี่อันนี้มีปลานิลมีกุ้งนะครับข้างล่างนู่นนะครับ
เอาขึ้นมาขายสดๆเลย
ได้บรรยากาศสุดๆเลยอ่ะ
แมน
ครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูหน้าตากุ้งอบของเรานะครับ <laughs> ครับพอขายได้นะครับ
ครับผม
ได้ตลอดมันสดเนี่ยนะ
อ๋อครับ สดๆเลยชอบมากครับ สดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วเนาะ <laughs> ครับสดกว่านี้ต้องลงไปเอาเองละครับ
มาลงมาเดินเล่นหน่อยนะ
ครับผมเชิญครับ
ครับ
ค่ะเดินเลยชมเลยชมเลยไม่เป็นไรเราชมได้
อ่ะช่วงตอนรอปะเราไปเดินเล่นหน่อย
ตรงสะพานก็มีปลานิลเด้อยกดูได้
ครับ
ไก่
ตรง
นี่
ก็มี
สะพานมีปลานิล
ไก่ก็มี
ครับ โอ้มีเลี้ยงไก่ด้วยเนี่ย โอ
มาเลยจ้า
้ ได้บรรยากาศนะตรงเนี้ยครับ
มาเลยจ้า
<laughs> เดินเล่นได้นะครับ อ๋อมีอะไรเอ่ย
นี่ยังอันนี้ดักอะไรไม่รู้
อ๋อดักไว้นะครับ
คุณคุณตามมาแล้วเบียร์คุณตามมาแล้ว
กุ้งกล้ามกรามอ่ะคุณ
ยก
ฝากคุณตานำทางแล้วหน่อยอ่ะไปดูนิดนึง
ชมร้านหน่อย
ครับ
ครับอันนี้ปลานิลครับผม
นี่ปลานิล อยู่ในกระชังเลี้ยงในกระชังนะครับมีประมาณกี่ตัวนะครับ
หลายตัวเลยครับ
เยอะเหมือนกันใหญ่เลย
หลายตัวเลยนะ
อู้มีปลาเผาด้วยตอนเย็นอู้
อู้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่มากโอ้โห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 ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่
โอ้ล่อล่อ ไหนนี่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 
โดนครับ
นี่นี่เจอแล้วเจอแล้ว
มันดีดนะจ๊ะ
ครับ โอ้โหโอ้โห
ไอพี่
ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ครับ
ปลา
ครับ โอ้โห
เล่นวายไหม
ครับ
เก็บเผื่อไว้
ว้าวว้าวว้าว
นี่หน่อยซอยหน่อย
โอเคครับขอบคุณมากครับ แรงเขาเยอะจริง
กุ้งอยู่ตรงไหนคะมา
แล้วกุ้งอยู่ตรงไหนครับ
กุ้งอยู่ในบ่อปูนครับผม
อ๋อไปดูไปดูหน่อยป่ะอันนี้คือโซนปลานิล อ่ะเดี๋ยวไปดูกุ้งนิดนึงครับ
ระวังหล่มขี้โปนขี้โคลน
ลองขี้ตมนะ
เขาเรียก
ที่นี่เรียกขี้ตมเนาะ
ขี้ตม
ครับ
ครับ
หล่มแน่นอนทีนี้
อ่ะ
เลาะเลาะซ้ายนี่ไปเลาะซ้าย
จะเดินยากหน่อยนะครับเพราะฝน
อ่ะเดี๋ยว ยากหน่อยครับได้ได้ครับ
เลาะซ้ายหน่อยเคซ้าย
ช้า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 
อึ๊บอ่ะ เป็นขี้ตมนะครับ อ๋อเลี้ยงไว้ในบ่อปูนตรงนี้ครับ
ครับผมเป็นที่พัก
ว้าว
โอเคครับ
นี่ตรงนี้นะครับโอ้เยอะมากครับนี่นี่ โอ้โหโอ้โหแต่ละตัวดูแข็งแรงมากเลยอ่ะ นี่
โอ้โห
ว้าวนี่นี่ดูความสด
นี่ไม่ได้แยกไซส์เนาะ
ครับเดี๋ยวจะเอามาแยกไซส์ทีหลังใช่ไหมครับ
ว้า
ครับผม
ว
อืม
อันนี้รับมาจากไหนอ๋อเขื่อน
เขื่อนครับ
ครับ
เขื่อน
ครับโอ้นี่ ว้าว
เอามาจากเขื่อน
ครับขอบคุณมากครับ นี่คือบ่อ กุ้งอยู่ตรงบ่อปูนแล้วข้างหลังนี้เป็นหนองหนองน้ำธรรมชาติเลยครับเนี่ย
น้ำครับปลาธรรมชาติตัวนี้
โล
เนาะ
มีปลาไหมครับเนี่ย
มีครับปลาช่อนปลา
โล
โอ
ตะเพียน
ป้ลาช่อนกับตะเพียน
ครับผม
แล้วแบบนี้นี่คือคุณลุงเคยเคยจับกินไหมครับเนี่ย
สะวิดปีที่แล้วนี่เอง
โล
ครับ
อ๋ออยากหาด้วยจังอะ <laughs> ปกตินี่หานี่ทำไงหาครับ
แห
แห
อวน
แหกับอวนอ๋อมีเปอร์เซ็นต์ได้ไหมถ้าเกิดหาเนี่ยครับได้
ได้
โล
ไม่งั้นก็ใส่ด่างใส่ตะข่ายนะครับ
อ๋อโอเคครับนี่
ครับ
ธรรมชาตินะเนี่ยคุณลุงครับ
<laughs>
ชอบธรรมชาติ
ครับธรรมชาติมากเลยครับ
หนูมาจากภาคเหนือ ภาคเหนือไม่มีหรอก
ปกติ ปกติอยู่โซนภาคเหนือซะส่วนใหญ่อีสานไม่ค่อยได้มาลอดเท่าไหร่
โอ
ครับ
้
รอบนี้ขอมาแวะนิดนึง
ครับผม
ครับขอบคุณครับคุณลุงครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับอ่ะเดี๋ยวไปดูหน้าตากุ้งอบของเราก่อน ไปชิมก่อนครับมา
มาเลยครับอยากมาเที่ยวก็มาทางอีสานนี่แหละ
เนาะ
ครับ
ที่นี่กาฬสินธุ์เดี๋ยวไปกินกุ้งอบกัน
กาฬสินธุ์นะ ครับ
เออมากาฬสินธุ์มากินกุ้งอบกัน
เจ้า ค่ะ
ครับโอ้มีไก่งวงด้วยครับ
นี่ครับไก่งวง
<laughs> ไก่งวงสวัสดีจ้า สวัสดีนี่ไก่งวงนะครับ
เดี๋ยวไปเขื่อนจะไปแวะเที่ยวบ่อใหญ่
ครับผม
ครับ ไก่งวงสวยๆเลย สวัสดีจ้าโอ้ตัวใหญ่
อีสานท่องสถานที่ท่องเที่ยวเยอะ
โอ้โห คุณยาย อันนี้คือที่นี่เรียกว่าน้ำจิ้มอะไรครับ
อันนี้ซีฟู้ด
น้ำจิ้มซีฟู้ดนะ
แต่ของเราไม่สีเขียวนะของเราจะเป็นสีแดงซีฟู้ดแล้วก็ตรงนี้เป็นสมุนไพรรสจัด
สีแดงแบบนี้
ตัวนี้รสจัดใช่
อ๋อมีสองแบบ อ๋อได้ได้
ตัวนี้รสจัด ส่วนมากคนอีสานเขาจะชอบรสจัด
มีรสจัด
ตัวนี้มันจะเป็นรสหวานของสมุนไพร
ยายเดี๋ยวชิมหน้าร้านเลยนะ
ได้เลยได้เลย
ครับ น้ำจิ้มมีสองแบบ
มีสองแบบจ้าได้เลย
รสหวานสมุนไพรกับรสเผ็ด
ว้าว
ครับน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยครับ
ได้เลยเดี๋ยวให้ชิม
เดี๋ยวกินที่นี่เลย
ครับ
พ่อพ่อใหญ่พ่อใหญ่เอาน้ำจิ้มมาให้เพิ่นลองแล้วไง
จัดไปครับโอ้โห
กินกับกุ้ง
ครับ
ชิมที่นี่เลยนะยายนะได้เนาะ
เอาเอาเอาน้ำจิ้มสมุนไพรมาลองชิมตรงนี้ จะ
ได้
ครับ
นั่งกินตรงนี้แล้วจะเอาไป
ตรงนู้น
โอ้จะนั่งกินตรงนี้เลย
ครับ
ได้ค่ะได้
ครับ
โอเคจัดโต๊ะให้เพิ่นเลยมากินนั่งตรงนี้
อยาก ได้ให้ได้บรรยากาศหน่อย
แมน
อุดหนุนกันตรงนี้
จัดโต๊ะให้เพิ่นเลยพ่อใหญ่จัดโต๊ะจัดโต๊ะ
อบกันตรงนี้ กินกันตรงนี้เลยนะครับ
จัดโต๊ะตรงนั้นเลย
อ่า ก็เบอร์โทรตามไปนะครับใครแวะมาที่กาฬสินธุ์อุดหนุนได้เนาะครับมาแล้ว
อบ
อู้
อบอบอบ
สวยสวยยังไม่ยังไม่แห้ง
อ่ะเดี๋ยวรอแป๊บนึงครับสวยๆเลย
ยายลองดู
ถ้าเป็นแห้งๆแล้วมันจะแห้งก่อน
ครับ
ว้าว
จะเป็นแห้งก่อน
รอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
ขอบคุณค่ะ
ให้มันแห้งก่อนแล้วมันจะแห้งเหมือนกับเราอบไฟฟ้า
ครับ <laughs>
อ๋อจะนั่งตรงนี้ใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
โอเคเดี๋ยวเหลือค่อยห่อเนาะ
ครับเดี๋ยวเรื่องห่อครับ
โอเค ได้เลยเก็บก่อนตัวนี้กัน
ครับ
ฮะ
แกงใส่อะไรคะนี่
อ๋อ
ใส่หมู
ใส่หมู
แกงปีใส่หมู
กินเป็นเหรอ
คล้ายๆต้มยำเลยอ่ะ
อ่า
บ้านหนูจะแกงใส่กระดูกหมู
อันนี้ใส่เนื้อเลยนะใส่หนึ่งสามชั้นเลย
อันนี้ทำขายเราทำกินเองครับเนี่ย
อ๋อ
ทำกินเอง
กิน
อ๋อทำกินเอง
ก็ขายก็ขายแต่ว่าวันนี้มันไม่เต็มล็อก
ครับ บรรยากาศมากเลยอ่ะ
อ่า เดี๋ยวรอกุ้งสุกแล้วก็เอาขึ้นมาเรียงเรียงเนาะ
นี่ดูน้ำจิ้มดูน้ำจิ้มครับน้ำจิ้มหวานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะ
จ้ะซีฟู้ด
ครับ
ทำเอง
ทำเองค่ะ
สูตรของ
สูตรคุณยาย
คุณยายเลย
รับไม่ได้หรอกรับไม่ไหว
ครับ
ต้องทำเองทุกอย่าง
หอม
ว้าวนี่นี่
พริกอยู่ไหนอ่ะ
อืม
จริงเขาอยู่แกไปเอง
เด้งๆเลยครับ
หอมหอม ไม่หมดแน่นอนไปทิพย์
โอ้เยอะมากเลย
ไป
ยายโอ้โหดู
ไง
ครับ อย่าหล่นเด็ดขาดเนี่ย
อาจารย์ลองไปแล้วเหรออาจารย์ลอง
อื
ป้า
มนี่ ว้าว
อลังการงานสร้างไป
ครับ
กินกันจ้า
อืม
ที่นี่กินกันนี่เรียกอะไรคะกินข้าวน้ำกัน
กินน้ำกัน
กินข้าวน้ำกัน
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 ค่ะ
กินกุ้งน้ำกัน
จ้า กุ้งก้ามกรามอบ
กุ้งก้ามกรามตัวใหญ่ๆครับ
โอ้ใหญ่ไม่ใหญ่นะ
ครับ
อันนี้ไซส์กลาง สามร้อยแปดสิบ
อ่ะ
โอ้โหกระเด็นใส่เสื้อนะจ๊ะ
ครับ
มันเน้นๆหัว มันก็จะร้อนหน่อยนะ
ครับ
ออกจากเตามาใหม่ๆสด
ต้องจิ้มจิ้มสองแบบเนาะ แบบหวานกับแบบซีฟู้ดนะครับ
จ้ะ แยกหัวแยกหางไป
ครับ
มันร้อนอยู่จ้ะไม่ทิพย์
เดี๋ยวรอแป๊บนึงได้ได้ครับไม่รีบครับ ของอร่อยต้องใจเย็นๆนะครับ
มันร้อนมันร้อน มา โอ้เน้นหัวนะ
ครับ
นี่ จิ้มอันนี้ก่อนละ ซีฟู้ด
ครับ เป็นไงฟิน
หวานเด้งมากเลยอ่ะ
ครับ
หัวมันๆเลยอ่ะอืม น้ำจิ้มสามรสแต่ไม่เน้นรสหวานนะอร่อย
ครับ เดี๋ยวต้องโดนข้าวสวยสักจานเนาะคุณยายว่ามีครับ
อืม
ครับ
อืม ขอโทษขโมตังโค มันจะกินจะกินว่ะ
ฟิน อ่ะขอลองน้ำจิ้มหวานหน่อย
จ้ะ
ครับ ฝากแกะด้วยนะ
ได้มันร้อนอยู่
ครับ ค่อยๆใจเย็นๆครับไม่รีบไม่รีบครับใจเย็นๆนะ
มันร้อน อืม อืม
โอ้ดูความเด้ง
เด้งจริงๆเด้งๆ
ครับ
ต้องจิ้มหวานหน่อยต้องชิมน้ำจิ้มหวานว้าวดู
ครับ
วู้ ว้าวมัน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  มันมัน
ครับ โอ้โหดูมันกุ้งครับมันกุ้งนะ
มันเหลืองๆเลย
ครับ
ลองจิ้มน้ำจิ้มหวานดู
ครับ ครับ
ขอบคุณข้าวจานเดียวพอแล้วนะคะข้าว
อ๋อขอบคุณมากครับ ครับ
น้ำจิ้มหวานจะเป็นยังไงเนาะ
ครับ
ชิมดูครับชิมดู
อ่ะ กิน
คล้ายๆน้ำจิ้มไก่
อ๋อคล้ายน้ำจิ้มไก่
อร่อย
แล้วชอบแบบไหนแบบซีฟู้ดหรือแบบแบบหวานเอาผสมกัน
ผสมกันดีกว่า
ครับ
อร่อย
อ่ะ
อืม เหมือนน้ำจิ้มไก่เลย
ครับ
จิ้มกับซีฟู้ดจิ้มกับอันนี้ อร่อยมากนะอันนี้กินด้วยกัน
อ่ะกินกุ้งน้ำกัน
กินกุ้งน้ำกัน
ครับ โอ้โหยังไม่หยุดยั้ง
หัวแก้ว
มันมันหัวแก้วใช่ไหม
จ้านี่ไง หัวแก้วเจอแล้ว
ครับ
เดี๋ยวเราจะกินโชว์เลยนะยั่วๆอีกแล้วจ้า
โอ้โห
ฟินเวอร์
ครับ
อืม ชมวิวไป
ว้าว
ลำแต่ลำว่า
โอ้
บ้านเราเป็นๆแบบนี้ก็แพงอยู่นะ
ครับ อ่ะ เห็นคุณยังกินเมื่อกี้นี่คือแบบน้ำลายไหลมากครับ
แม่นต้องใช้มือจ้ะ อร่อย
นี่ครับเล็งแต่เมื่อวานละวันนี้สมใจอยากแล้วครับข้าวสวยร้อนๆนะ
ต้องจิ้มสองอย่าง
อืม
เด้งมาก อืม
อืม
ฟิน หวาน
ความเปรี้ยวนิดๆเผ็ดหน่อยๆ
สมุนไพร
ข้าวสวยข้าวสวย
อืม
อืม
ฮ่า อร่อย
ความเด้งของกุ้งครับ ขอลองจิ้มแบบ น้ำจิ้มหวาน ผมยังบอกว่าเหมือนน้ำจิ้มไก่ไหมครับ
เหมือนเลย น้ำจิ้มไก่ อร่อยไม่ไม่ต่างไม่ต่างกัน เนาะ โดนใจวัยรุ่นตอนปลายอย่างเรา
ครับ
กินกุ้งเผาข้างบ่อกุ้งเผาเลย
เออ
ก็มีแผนกแกะ
ฟินมากเลยอ่ะครับ
เด้งๆเลยเนาะ
ใช่
น้ำจิ้มก็โดนเนาะ
ครับ อ่ะกินกันเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวเราจะไปลุยที่เขื่อนลำปาวกันต่อ
เขื่อนลำปาวแล้วก็เลาะไปเรื่อยๆนะคะ
ครับ เราเที่ยวเรากินไปกับพวกเรานะครับกับภาคอีสาน
แล้วก็ไปพัก ที่พักสวยๆราคาถูกมาก
ใช่ ได้ไหมครับ กิน
อืมก็ผสมกัน
เดี๋ยวครับ อืม พึ่ง ทีแรกแกว่าจะห่อไปกินที่ไหนได้ติดลมเกลี้ยงเลยโอ้โห
หมด หมดเลยจ้า
ซากอารยธรรมที่เรากินกันสองคนโอ้โหกินแบบ
น้องมดก็เริ่มมาแล้ว
ไม่กักเลยกินแบบสะใจมากนะ
เราจะเผื่อให้คุณยายนะ
ครับกิโลละเท่าไหร่เมื่อกี้นี่
สามร้อยแปดสิบ
สามร้อยแปดสิบเดี๋ยวเราเผื่อเลยเนาะครับโอ้โห
ค่ะค่าแก๊ส
ใช่ขอบคุณมากนะครับอร่อยครับ
เดี๋ยวไปต่อนะจ้า
ครับ
หาของหวานกินไหม
ค่ะ
อ่าคุณยายฝากร้านด้วยนะครับชื่อร้านอะไรครับ
ชื่อแม่นงรักนาใจดี
แม่นงรักนายเจดี
จ้า
มาแวะกันได้ที่ยางตราดนะครับ
ค่ะสี่แยกยางตลาด
ครับเบอร์โทรก็ตามป้ายเลยเนาะ
จ้า
ครับแล้วก็น้ำจิ้มเด็ดมากเลย ป้าโดยส่วนตัวผมชอบน้ำจิ้มหวาน
จ้า
อ่า
ครับอร่อย
ค่ะ
แต่เอี้ยงกินผสมกัน
ครับ
ขอบคุณขอบคุณมากมาก
ครับ
ขอบคุณจ้
เลยที่
ครับขายดีขายดีนะครับคุณยาย
ายินดีเจ้า
ขอบคุณมาก
ครับ
เดี๋ยวไปต่อที่เขื่อนนะ
มากเลย
ครับ
จ้าจ้าจ้าขอบคุณมากมากที่แวะอุดหนุน
จ้า